หากว่าฟ้าเป็นของเราจะเอาดาวเอาพระจันทร์ติดอยู่บนนั้นให้เธอเห็นได้เสมอเมื่อเธอต้องการ
หากภูเขาเป็นของเราจะปลูกดอกไม้ให้เต็มทุกทางปลูกทุกสีให้เธอเห็น เห็นดอกไม้เบ่งบานทุกวัน
อยากให้เธอมีเพียงรอยยิ้มยิ้มอย่างนี้ได้ทุกวัน อยากจะทำทุกอย่างที่ฝันอยากทำให้เธอ คนเดียวอยาก หากทะเล เป็นของเราจะแต่งให้สวยเป็นสีครามเก็บความใส ไว้เสมอไว้ให้เธอมาคลายทุกข์ใจอยากให้เธอมีเพียงรอยยิ้มยิ้มอย่างนี้ได้ทุกๆวัน
ก็รู้สึก ดีใจครับที่คณะอาจารย์และก็
อยากจะทำทุกอย่างที่ฝันอยากทำให้เธอ
พวกเรา ได้มาเยี่ยมเยียน โรงเรียนของเรา โรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่อยู่ชายแดนระหว่าง ตรังกับกระบี่นะครับชายแดนเขตแดนก็อยู่หน้าโรงเรียนนะครับถนนเป็นเขตแดน ก็121 คน มีอะไร ขาดตกบกพร่องหรืออาจจะไม่ สะดวก ในบางสิ่งบางอย่างทางโรงเรียนก็ต้อง ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยเพราะครับสวัสดีครับ วันนี้มาอะไร
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช้ จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยแตกต่างกัน โรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยแตกต่างกัน โรงเรียนของหนู
ทั้งสองโรงเรียนบูรณะรำลึกนะคะ
อยู่ไกล ไกล ไกล
ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ใหญ่มากค่ะที่
อยากให้ คุณ
สละเวลา
หัน มอง
ของ ทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้ง
โรงเรียนของ
คุณครูทุกท่านที่ให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆทุกคนนะคะ พวกเราได้ความประทับใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะที่ได้มาช่วยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆค่ะ แล้วก็ ตื้นตันนะคะก็ ค่ะตื้นตันมากแล้วก็เห็นน้องๆเขามีความสุขที่ได้ของเล่นได้ กินขนมอร่อยอร่อยก็มีความสุขไปกับเขาด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าพวกเรามีโอกาสก็อยากจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่นักเรียนได้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นโครงการของ นักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนบูรณะรำลึก ถือว่าเป็นโครงการที่ดียิ่งนะครับเป็นโครงการที่ดียิ่งทำให้นักเรียนที่จะจากสถาบัน ออกไปและก็ไปเรียนต่อหรือว่าออกไป สู่สังคมที่กว้างขึ้นนั้นนะครับ ได้มาเห็นถึงสภาพความเป็นจริงของท้องถิ่น ได้มาเห็นสภาพความเป็นจริงของชนบทว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ มันเป็น จุดหนึ่งที่ทำให้พวกเรานั้น ได้มีความคิดขึ้น สืบเนื่องต่อไป คือเมื่อนักเรียน เรียนชั้นสูงขึ้นไปเรียนในสถาบันที่สูงขึ้นนักเรียนจะได้เห็นถึง ข้อบกพร่องเห็นถึง อุปสรรคปัญหาต่างๆเห็นถึง สิ่งต่างๆที่สมควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ให้ดีขึ้นท้ายนี้ ครูใคร่ขอ อาราธนาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่สิงสถิตอยู่ในโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุญบารมี นะครับของ พระผู้เป็นเจ้านะครับจงดลบันดาลให้พวกเราได้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเรียนก็ดีทางด้านชีวิตก็ดีขอให้มีความสุขและขอให้เดินทางกลับจุดหมายปลายทางของเราโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ